ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NANA_Sports อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ ซาริเยร์ต่อสัญญาชัชชุอรตบคู่เพียวที่ตุรกีอีกปี เมื่อวันที่ 3 เมษายนที่ผ่านมาสื่อกีฬาประเทศตุรกีรายงานว่า ทีมวอลเลย์บอลลีกอาชีพของตุรกีสโมสรซาริเยร์ประกาศต่อสัญญากับนักตบลูกยางสาวทีมชาติไทย ชัชชุอร โมกศรีต่อไปอีกหนึ่งฤดูกาลหลังจากโชว์ฟอร์มได้ดีกับสโมสรทำท็อปสกอร์ได้หลายนัดติดต่อกัน การต่อสัญญาครั้งนี้ของชัชชุอร โมกศรีทำให้ในฤดูกาลหน้าจะยังคงมีบุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรีและเพียวอัจฉราพรคงยศสองนักตบลูกยางทีมชาติไทยซึ่งสังกัดสโมสรเดียวกันในทีมซาริเยร์ยังคงเล่นในลีกวอลเลย์บอลหญิงอาชีพตุรกีต่อไปอีก1ปีหลังจากอัจฉราพรได้รับการต่อสัญญาไปก่อนแล้ว โดยฤดูกาลนี้ซาริเยร์ลงเล่นครบทั้ง 26 นัดในฤดูกาลปกติ มีผลงานชนะ 7 แพ้ 19 มี 21 คะแนน จบการแข่งขันในอันดับที่ 11 การันตีไม่ตกชั้น และผลงานของ2ดาวตบสาวไทย อัจฉราพรทำไปทั้งหมด 348 คะแนน มากที่สุดเป็นอันดับ 2 ของทีม และชัชชุอรทำไป 290 คะแนน เป็นอันดับ 3 ของทีม สำหรับชัชชุอร โมกศรีนักตบทีมชาติไทยดีกรีหัวเสายอดเยี่ยมสโมสรเอเชีย 2 สมัยในปี 2017 และ 2021 ได้เซ็นสัญญามาเล่นลีกต่างประเทศเป็นครั้งแรกกับสโมสรซาริเยร์ในลีกลูกยางตุรกีในปีนี้คู่กับอัจฉราพรคงยศและมีนักตบลูกยางสาวทีมชาติไทยอีกหลายคนที่ได้ไปเล่นในลีกลูกยางอาชีพที่ต่างประเทศนำโดยแนนทัดดาวนึกแจ้งเตยหัตยาบำรุงสุขพิมพิชยากกรำเดียจรัสพรบรรดาศักดิ์ชมพู่พรพันธ์เกิดปราดและอีกหลายคนทำให้แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยคาดว่าทีมวอลเลย์บอลสาวไทยยุคนี้จะพัฒนาฝีมือขึ้นอีกมาก